สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมเปี๊ยะนะคะ มาทำขนมเปี๊ยะจะขนมเปี๊ยะขนมลูกเต๋านะคะ ไส้ถั่วแดง ก่อนอื่นเราจะมาทำเคี่ยวอันนี้ก่อนแล้วผสม เราจะไปผสมกับแป้งนะคะ กะทิ1กระป๋อง ตามด้วยน้ำตาลปี๊บพอประมาณไม่หวานนะคะไส้เรามีไส้หวานแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเอาใส่น้ำตาล ใส่อีกช้อนหนึ่ง ประมาณนี้นะคะประมาณ2ช้อน โอเคเดี๋ยวเรามาเคี่ยวกันเลยจ้า เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะเปิดไฟ ไฟอ่อนๆจ้าทำให้น้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วนะคะ น้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วจ้าเราจะมาเคี่ยวก่อนนะคะ ไส้นี่ก็จะเป็นไส้ถั่วแดง เรามาทำให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ เอาแค่ละลายน้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วจ้ะ สูตรง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากจ้า เราจะไม่ทำเยอะนะคะทำพอประมาณ ทำให้น้ำตาลละลายดีก่อนจ้า ไม่ต้องให้เดือดนะคะเอาแค่น้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้ว ขนมเปี๊ยะ โอเคน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ โอเค น้ำตาลละลายดีแล้ว เรามาผสมแป้งกันเลยจ้า เราใส่แป้งลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้แป้งก็จะเละจนเกินไปเราสามารถเพิ่มแป้งเข้าไปอีกได้นะคะ เราต้องดูว่า เราผสมเคี่ยว น้ำตาลกับ กะทิเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดมันเหลวจนเกินไปก็ใส่แป้งลงไป ถ้าเกิดมันแฉะ มันแข็งจนเกินไปเราก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ จากนั้นเราก็มานวดก่อน เนี่ยมันจะเหลวเกินไปทีนี้เราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้พอดีแล้วจ้ะ ใส่อีกนิดนึง ใส่แป้งอีกนิดนึง ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาพักแป้งไว้ประมาณสัก20 นาทีก่อนนะคะ ผสมแป้งแล้วก็เคี่ยว น้ำกะทิกับน้ำตาลให้ละลายดี ไม่ต้องให้เดือด และทีนี้เราก็มาผสมใส่ไข่แดง1 ฟอง เอาเฉพาะไข่แดงแล้วก็น้ำมันพืชครึ่งของครึ่งถ้วยนะคะ ถ้ามันเหลวจนเกินไปก็ใส่แป้งลงไปนะคะ อันนี้จะเหลวจนเกินไปนะคะ เหลวจนเกินไปแล้วสามารถเพิ่มแป้งได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันจ้ะ นวดแป้งให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แป้งก็เหลวเกินไปก็ใส่แป้งเข้าไปอีกแล้วก็นวด นิดนึงโอเค แป้งจะเหลวเกินไปก็ใส่ เพิ่มแป้งเข้าไปอีกทีนี้ก็นวด นวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอแป้งไม่ติดมือแล้วก็ใช้ได้แล้วจ้ะ แป้งไม่ติดมือก็ใช้ได้ เราจะพักแป้งไว้ก่อนประมาณสัก20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไส้อีก เดี๋ยวเรามาปั้นไส้นะคะ โอเค พักแป้งไว้ก่อน พักแป้งไว้ก่อนสัก20 นาที เอาปิดไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน 20 นาทีจ้า จากนั้นเรามาปั้นไส้กันก่อนนะคะ ปั้นไส้ก่อนจ้า นี่เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดง ทำสัก10 ลูกพอ 10 ลูก ทำเที่ยวละ10 ลูก โอเค 10 ลูกประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อจ้า ทำให้ดู10 ลูกก่อนนะคะ โอเค พักแป้งไว้ก่อน แป้งยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นแป้งกันจ้า มาจากครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมานวดแป้งอีกครั้งหนึ่ง ขอนวดแป้งก่อนนะคะ มาจ้า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆก่อนนะคะ จากนั้นก็แบะออก มือก็จะติดมือก็จะใช้แป้งนวลนะคะ ทาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไส้ลงไป ทำแบบนี้นะคะกลมๆ ลูกก็จะใหญ่หน่อย เพราะว่าทำแค่10ลูก แป้งติดมือก็ใช้แป้งนวลนะคะ ทามือนะคะ จะได้ไม่ติดมือ แล้วก็แบะแบะออก ใส่ไส้ลงไป ไส้ถั่วแดง ก็จะลูกใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าทำแค่10ลูก ปั้นให้มันเป็นกลมๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำลูกสี่เหลี่ยมนะคะ ติดมือก็ใช้แป้งนวลนะคะ ทาที่มือ จะได้ไม่ติด ทาที่มือแบบนี้ ใส่ลงไป เดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นะคะ จากนั้นเรามาทำให้เป็นรูปทรงให้มันออกสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้มีดหรือทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นลูกสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้มีดก็ได้ ใช้อะไรก็ได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ ทำให้เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมจ้า ทำเป็นแบบนี้นะคะ ทำให้เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยม ทำให้เป็นลูกสี่เหลี่ยมนะคะ โอเคได้ละ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจี่ใส่น้ำมันนิดนึงกระทะเทฟลอน ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะไม่ต้องเรื่องมากอะไรมากมายไม่ต้องชั่ง ไม่ต้องไป เครื่องไม่ครบก็สามารถทำได้จ้า เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ทำกินแบบบ้านๆ โอเคประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาจี่กันเลยจ้า ใช้กระดาษทิชชู่นะคะชุบน้ำมันทาไปในกระทะนิดเดียวนะคะ ใส่พอติดนะคะในกระทะนะคะ โอเคเปิดไฟอ่อนๆ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ ใส่ลงไปในกระทะเลย ใส่ลงไปในกระทะเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำกว่าจะเหลืองนะคะ ทำกว่าจะเหลือง โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว สวยงามเลยจ้า <coughs> ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ นี่จ้ะสวยงามมากเลยนะคะ ทำเป็นอาหารเช้า ขนมเปี๊ยะของเราก็จะลูกใหญ่หน่อยนะคะ ตั้งใจจะทำลูกใหญ่หน่อย เพราะว่ากระทะของเราก็เล็กนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านจ้ะ มาจ้า ขนมเปี๊ยะของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่จานได้เลยนะคะ ลูกใหญ่หน่อยนะคะ ขนมเปี๊ยะของเราก็จะลูกใหญ่หน่อย ทำเป็นอาหารเช้า ง่ายๆเลยจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ